ซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max จอ อ่าน่าจะเป็น Gold Series นะครับตอนนี้ อ่าของคุณพี่เล็ก ด้วยอาการ จอ ODO นะครับเลขเพี้ยนอ่าเข็มไม้กวาดด้วยนะครับของคุณพี่เข็มไม้กวาดกับเลข ODO นะครับเพี้ยนไปเห็นไหมครับ วิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยแล้วก็มีไฟ ไฟหรี่นะครับที่ติดค้างอยู่นะ สองจุดหนึ่ง โวลต์อ่านี่ก็เหลือ สองจุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สองจุดหนึ่ง นี่คือไฟเลี้ยงหลักนะครับหายไป ตำแหน่งนี้ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max จอ อ่าน่าจะเป็น Gold Series นะครับตอนนี้ อ่าของคุณพี่เล็ก ด้วยอาการ จอ ODO นะครับเลขเพี้ยนแต่เพี้ยนแบบไหนประมาณไหนยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับคุณพี่เล็กและท่านผู้ชมไปรับชมกัน อ่ะมาดูกันนะครับคุณพี่เล็กผมได้ต่ออ่าขายจ่ายไฟเข้ากับเรือนไมล์แล้ว โอเคเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูกัน เปิดสวิตช์นะครับ อ่าเข็มไม้กวาดด้วยนะครับของคุณพี่เข็มไม้กวาดกับเลข ODO นะครับเขียนไปเห็นไหมครับ วิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยแล้วก็มีไฟ ไฟหรี่นะครับที่ติดค้างอยู่นะครับ อ่าประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับมาดูกันนะครับคุณพี่เล็กผมถอดเมนบอร์ดมาแล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันครับ เปิดสวิตช์เลย โอเค อ่ามีไฟตรงนี้นะครับติดค้างด้วย แล้วก็ตัวเลขเพี้ยนๆนะครับ โอเควัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้เลยนะครับ สิบ จุดเก้าห้า โวลต์นะครับ ผ่าน ไอ ซี Regulate มาวัดไฟเกตเลยนะครับศูนย์โวลต์ ศูนย์โวลต์ครับ และก็ สองโวลต์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่าขาคำสั่ง ซี พี ยู มาแล้วครับแต่ว่าไฟนี้ต่ำไปสองโวลต์กว่าไม่ได้นะครับ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์และก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์อ่านี่ก็เหลือ สองจุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สองจุดหนึ่ง นี่คือไฟเลี้ยงหลักนะครับหายไป ตำแหน่งนี้นะครับศูนย์โวลต์ และก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ครับ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง อ๋อนี่ก็ไฟตกไปเหมือนกันครับ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ และก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์โอเคนะครับสอง สองโวลต์นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไฟสองโวลต์เพราะว่าขาคำสั่งฟรีมาครบแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป อ่าไล่ไฟกันครับไปทำกัน มาดูกันครับคุณพี่เล็กผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับเปิดสวิตช์เลย มาเป็น step แล้วนะครับ ไม่ติดพร้อมกันนะครับ มาแดงนะครับ แดงก่อนแล้วก็ ปกติจะเป็นฟ้านะครับ อีกเรือนนึงอีก part นึงแต่ part นี้เนี่ยจะเป็นห้าโวลต์นะครับ โอเค วัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้เลยนะครับ สิบจุดเก้าหก โวลต์ ผ่าน ไอ ซี regulate มาวัด gate ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ โวลต์ แล้วก็ สี่จุดเก้า โวลต์นี่ครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับ สี่จุดเก้า โวลต์ แล้วก็ต้อง ศูนย์ โวลต์ ศูนย์ โวลต์เป๊ะนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ แล้วก็ สี่จุดเก้า โวลต์นี่ ห้า โวลต์ครับ อ่า ศูนย์ โวลต์ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ครับ อ่า มาดูกันนะครับ เกตนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ โวลต์ แล้วก็ สี่จุดเก้า โวลต์ ครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ ศูนย์ โวลต์ครับ เกตนี้นะครับ สี่จุดเก้า โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ ขาคำสั่ง ซี พี ยู เข้ามาแล้วครับ ศูนย์ โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ โอเคนะครับ ค่อนข้างมั่นใจ ว่าไฟนี้ก็ต้องกลับมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ประกอบทั้งหมดเรามาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างไหมครับ ไปทำกัน มาดูกันนะครับ คุณพี่เล็ก ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ แล้วก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อย adjust เข็มแล้วนะครับ เปิดสวิตช์เลย นะครับ เข็มกวาดแล้วนะครับ เข็ม อ่า นี่เลข ODO ปกติแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ trip A ศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขสะสม ODO อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ trip B ศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ปรับแสง ได้นะครับ โอเค แล้วก็ trip A trip B นะครับ อ่ะ ดูเข็มตั้งตรงไหมนะครับ ปิดสวิตช์ นี่ครับ ความร้อนครึ่งหนึ่ง น้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า โดยเฉลี่ย สามพัน รอบโดยประมาณ ตัวเลข ODO ไม่ขาดนะครับ ใช้งานได้ปกติครับผม ปรับแสงเพิ่มไป โอเคนะครับ ได้แล้วครับผม มาเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เล็กนะครับ ที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่นำมาสามเรือนเลยนะครับทั้งนั้นโอเคนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น ในช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ยินดี และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ